ผมก็ไปอยู่กับผมอีกครั้งนะครับ ในการ K-onchi Gamer เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกมเด็กสาวผู้ต่ำต้อยนั่นเองนะครับ เป็นเกมแนวระทึกขวัญบนเว็บไซต์ Dek-d ดอท คอม นั่นเองนะครับ อ่า ก็สามารถไปหาเกมนี้ได้ เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์เกมนี้ไว้ด้านล่างเลยครับ อ่ะ เริ่มเล่นเลยดีกว่า ฉันเป็นแค่เด็กสาวธรรมดาคนหนึ่งที่ถูกรังแกบ่อยๆ วันหนึ่งฉันเจอรุ่นพี่คนหนึ่งที่กำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่ในห้องเรียน ฉันก็ตกหลุมรักรุ่นพี่คนนั้นทันที ที่ฉันเฝ้ามองรุ่นพี่คนนั้นตลอดมา จนมาถึงวันหนึ่ง ฉันเห็นผู้หญิงคนหนึ่งถือถือจดหมายแปลกๆที่ล็อกเกอร์ของรุ่นพี่ ฉันรู้สึกโกรธมากจึงวิ่งเข้าไปบีบคอผู้หญิงคนนั้น จนเธอขาดอากาศหายใจ แล้วตายในไม่ช้า ฉันเลยลากศพเธอไปที่เตาเผาขยะหลังโรงเรียน ฉันมองซ้ายมองขวาเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีคนอยู่ พอฉันเฝ้าศพผู้หญิงคนนั้น ฉันก็กลับบ้านอย่างสบายใจ พอฉันกลับบ้าน เอ้ย พอฉันกลับเข้าบ้าน ฉันก็อาบน้ำและไปกินข้าวเหมือนทุกวัน แต่ระหว่างกินข้าวอยู่นั้น ก็มีมือเย็นเฉียบจับที่คอของฉัน มือที่เย็นนั้นก็บีบคอฉันจนฉันตายในไม่ช้า แล้วก็สะดุ้งตื่น พบว่ามันก็เป็นแค่ฝันนั่นเอง และฉันก็แต่งตัวไปโรงเรียน อายา อายากะนะครับ ฉันรู้สึกไม่กล้าเข้าไปในโรงเรียนเลย ฉันควรจะกลับไปดีไหมนะ อ่ะ กลับไปดีไหม กลับไปบ้าน เอ้ย เรื่องเรียนช่างหัวมัน เข้าไปเลยจะเกิดอะไรขึ้นก็ต้องเกิดสิ เข้าไปเลยดีกว่า อะไรจะเกิด มันต้องเกิด วันนี้ทำไมทุกคนถึงจ้องฉันกันตาเป็นมันเลยล่ะ เอ่อ โรงเรียน เอ้ย รอรอนี่คืออะไร น่าจะเป็นโรงเรียนนะ อืม โรงเรียนหรือว่าเขารู้ว่าฉันฆ่าผู้หญิงคนนั้น ทำไงดี นี่ไออะ ไอ นี่อายากะอยู่ที่โต๊ะเธอสิ อะไรนะ นิสา นี่เธอไม่ฟังที่ฉันพูดหรือไง ฉันบอกว่าดูที่โต๊ะเธอสิ อะ อะไรนะ ใครเป็นคนเขียนข้อความบนโต๊ะของฉัน บอกมานะ ฉันโมโหมาก จนฉันหัวระเบิดอยู่แล้ว ใครกันที่เป็นคนเขียนข้อความว่าไปตายซะบนโต๊ะฉัน จู่ๆก็มีเสียงเปิดประตูหน้าห้องฉัน ฉันก็พลันลืมตา แล้วก็เห็นรุ่นพี่คนหนึ่งเดินเข้ามา หาฉัน ฉันควรทำไงดี สับอารมณ์ก่อน เพราะรุ่นพี่คนนั้นเป็นรุ่นพี่ที่เราชอบ ไม่ยอมสบง่ายๆหรอก ฆ่าแม่งทุกคนเลย สบอารมณ์ก่อน มันเป็นการตีบทดราม่า กู๊ดเอ็นครับ คุณถูกรุ่นพี่สารภาพรักครับ ยูฮูจบแล้ว เย้ ยูไปก็เข้ากับว่าผู้ชายคนนี้ที่ เอ่อ ผู้หญิงคนนี้ตกหลุมรัก ไอ้ตกอยู่ ตกหลุมรักนะครับ คนที่ชื่ออายากะนะครับ ก็ผู้หญิงผู้ชายเนี้ยเขาก็ไม่รู้ครับว่าอายากะเนี่ยเป็นคนฆ่าผู้หญิงคนนั้นจริงๆ อ่า โอเค ก็ เดี๋ยวเรามาดูเปลี่ยนคำตอบกันบ้างดีกว่าครับว่าเรื่องราวจะเปลี่ยนแปลงไงถ้าเราตอบเออคนละข้าง ก็มาถึงฉากนี้กันนะครับ เป็นฉากที่อายากะเนี่ยกลัวว่าคนเขาจะรู้นะครับว่าเออผู้หญิงเออคืออายากะเนี่ยอาจจะเป็นฆาตกรนะครับเขาก็ควรคิดว่าจะกลับหรือไม่กลับดีเรามาเมื่อกี้ตอนแรกตอบว่าเข้าไปเลยจะเกิดอะไรก็ต้องเกิดนะครับ วันนี้เราไปตอบเอ้ยเราตอบคำว่ากลับไปเลยเรื่องเรียนช่างผมแม่ง อ่า bad end ครับกรรมตามสนองนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาอ่านกันนะครับว่า bad end ก็คือ bad end หนึ่งกรรมตามสนองเนี่ยมันคืออะไร ระหว่างที่คุณกำลังเดินกลับบ้านครับ ก็มีคนมาบีบคอของคุณเต็มแรง คุณขาดอากาศหายใจแล้วคุณก็ตายไปในไม่ช้า คุณนี่ช่างสงสารจริงๆเลย ถ้าคุณเอ่อไม่เข้าไปบีบคอผู้หญิงคนนั้น คุณก็ไม่ต้องเจอเรื่องแบบนี้หรอกครับอ๋อก็คือ พอผมคิดว่าผมจะไม่เข้าไปเรียนแล้ว กูเดินกลับบ้าน กูโดนบีบคอตายห่าเลย อ่ะ แค่นั้นเนี่ย โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนคำตอบ คือฉากที่ผู้ชายคนนั้น คือคนที่อายากาศแอบชอบเนี่ยนะครับ มาถามนะครับว่าจะสบอารมณ์หรือไม่สบอารมณ์ครับ ไปเลย นะครับ มาถึงฉากสำคัญเลยนะครับสำคัญที่สุดสำหรับผมเลยครับ คือฉากที่ผู้ชายคนนี้เดินเข้ามาหาอายากาศนั่นเองนะครับ อ่า ก็เขาบอกว่าเขาจะควรจะสบอารมณ์สติอารมณ์หรือไม่ เมื่อกี้เราตอบว่าสงบอารมณ์ก่อน เพราะรุ่นพี่คนนั้นเป็นรุ่นพี่ที่เราชอบ ปรากฏว่าผู้หญิงคนนั้นผู้ชายคนนั้นสารภาพรักแล้วไม่มีใครรู้เลยนะครับ ว่าอายการเนี่ยเป็นคนฆ่าผู้หญิงคนนั้นนะครับ วันนี้เราจะมาตอบกันว่าไม่ยอมสบอารมณ์ง่ายๆหรอกฆ่าแม่งเลยนะครับ เกิดอะไรขึ้นมาดูกัน Back in door อ่ามีรูปดอกไม้มาด้วยครับ อ่า มาอ่านเลยดีกว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นใน Back in door คุณควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่อยู่ คุณรีบวิ่งไปหยิบกรรไกรและล็อกประตูห้องเรียนจากนั้นคุณก็ฆ่าทุกคนจนหมดครับ โอ้โห นี่นักเรียนยี่สิบสามสิบคนมึงฆ่าได้คนเดียวนี่มึงก็เทพเกิน เอ้ย ตายตายตาย โอเค อ่ะ ก็นี่แหละครับ เกม เอ่ออะไรว่าเด็กสาวผู้ต่ำต้อยนะครับ ก็ใครที่อยากเข้าไปเล่นนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ไว้ด้านล่างเลยนะครับสำหรับเกมนี้ อ่า ใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมที่สำคัญมากสุดๆ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปผมผมต่อไป อาจจะมีการแก้ไขอะไรต่ออะไรเพิ่มเติมด้วยนะครับ อ่าตอนนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในการ cast เซียนต่อไปในการ K-onchi Gamer นะครับ ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย